สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องพูขันคนไกลบ้านอีกเช่นเคย มื้อนี้พูขันสิมาตำหมี่ไวๆ สู่พี่สู่น้องกินเด้อ เครื่องใส่ตำหมี่ไวๆ เฮาก็สิมีประมาณนี้พี่น้อง มีบักเขือ บักเล่น บักพริก กระเทียม บักนาว มีหอยแมงภู่นำพี่น้อง ตามด้วยตีนไก่จ้าพี่น้อง เอาพี่น้อง ตอนนี้ก็มาต้มน้ำไว้ลวกผัก ลวกหมี่ก่อนจ้า เอา ตอนนี้หม้อก็ฟดแล้วพี่น้อง มาลวกหมี่กันเลย ลวกหมี่ตามด้วยผัก พริกมันละ เอา สุกแล้วจ้าพี่น้อง ไปตำนำกันเลยบาด เอาพี่น้อง ตอนนี้ก็แดกแล้ว เฮาก็สิเอาเครื่องใส่ก่อน เอามะเขือเทศ เขือลง แล้วก็มะเขือเทศลงพี่น้อง ลงใส่แล้วก็สิยั่ว ตามด้วยผงนัว น้ำตาล ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาแดกพี่น้อง แซ่บๆ ตัวแซ่บมันสิพาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ยั่ว แล้วเฮาก็สิได้เอาตีนไก่ลง ตำหมี่แบบลาวๆ เนาะพี่น้อง ประมาณนี้ หอย ตามด้วยหอยแมงภู่จ้า ประมาณนี้ ยั่วๆ แล้วก็สิเอาอันนี้ลงบาดนี้ ที่ว่าเฮาลวกเส้นไว้เรียบร้อยนี่แหละ ยวกลงหน่อยนึง เฮาก็บ่ยวกหลาย เพราะว่ามันสิมุ่น ປະມານນີ້ພີ່น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อ ตำหมี่ลาวเฮา หมี่ไวๆ แบบลาวๆ เป็นตาแซ่บบ่ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพูขันคนไกลบ้านแหน่เด้อ ก็ขอบคุณผู้ที่เข้ามาให้กำลังใจตลอดมา ขอบคุณหลายๆ เด้อ เอาพี่น้อง ตอนนี้ก็ตำเรียบร้อยแล้ว เอามาใส่พระธาตุกัน เป็นตาแซ่บบ่ ตำหมี่ไวๆ ของเฮา อยู่ใกล้อยู่ไกลก็มากินนำกันเด้อพี่น้อง ตำแบบลาวๆ ใส่ผักนำเด้อพี่น้อง แซ่บๆ เอา คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย